เปิดคลิปความสนิทเจนี่อั้ม อธิชาติ มีคนหนึ่งโดนแกล้งตลอด เปิดคลิปความสนิทเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ อั้มอธิชาติ มีคนหนึ่งโดนแกล้งตลอดแฟนๆ ถึงกับบอกจำเลยรักอีกเวอร์ชั่น ดูมาตั้งแต่เลดี้เยาวราชจนดาวเกี้ยวเดือน ช่วงนี้ถูกพูดถึงบ่อยสำหรับนางเอกพระเอกดังเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและอั้มอธิชาติทำเอามดดำคชาภา เพื่อนสนิท ต้องออกโรงชี้แจงแทนว่า อั้มอธิชาติกินกับเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเหรอ บ้าเหรอ มันไม่มีวันกินกันได้ ขณะที่ย้อนกลับไปไม่กี่สัปดาห์ แฟนคลับเจนี่โพสต์คลิปความน่ารักของเจนี่กับอั้มทั้งขณะไปบวงสรวงรายการหนึ่งที่ทำด้วยกัน และหลายๆ โอกาสที่เจอกันพร้อมแคปชั่นว่า จำเลยรักเวอร์ชั่นพี่อั้มกับคุณจำเนียรพี่เจนี่เดินไปต้องระแวงหลังตลอดอะ ดูตั้งแต่เลดี้เยาวราชจนดาวเกี้ยวเดือน โดยจะมีการแกล้งกันตลอด แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นหนุ่มอั้มที่แกล้งสาวเจนี่ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชมว่าเป็นคู่ที่น่ารักดี อาทิ ใช่ครับ ดูตั้งแต่เลดี้เยาวราชเลย แต่ดูคุณเจนี่ตั้งแต่ยอดชีวันน่ารักมาก พี่อั้มอธิชาติกับพี่เจนี่แกล้งกันตลอดตั้งแต่เรื่องเลดี้เยาวราช และเรื่องดาวเกี้ยวเดือนเลยครับ น่ารักทั้งคู่เลยครับ เป็นต้น